โบกมือลาเมืองไทยรวยกว่าเป็นนางเอก เปิดเงินเดือนฟ้า ยงวรี วัย 24 ปี นักบินหญิงหน้าคล้ายใหม่ดาวิกา สวยเก่งและครบสูตรเลยทีเดียวสำหรับฟ้า ยงวรี นางเอกดาวรุ่งที่น่าจับตามอง ไม่ใช่เพียงหน้าตาและความสามารถทางการแสดงเพียงอย่างเดียว แต่เรื่องการเรียนของเธอนั้นก็เรียกว่าน่าสนใจและไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะเธอคนนี้ได้ชื่อว่าเป็นว่าที่นักบินเลยด้วยนะ วันนี้มาทำความรู้จักกับประวัติฟ้า ยงวรี สาวสวยหน้าเก๋ว่าที่นักบินคนนี้ให้มากขึ้นกันสักหน่อย ประวัติฟ้า ยงวรี ฟ้ามีชื่อจริงว่ายงวรีงามเกษม เกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม 1999 ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา ศึกษาที่สถาบันการบินคณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชานักบินพาณิชย์ โดยความที่ครอบครัวของเธอทำงานเกี่ยวกับด้านการบินอยู่แล้ว โดยคุณแม่เป็นแอร์โฮสเตสสายการบิน คาเทแปซิฟิก จึงทำให้เธอมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการบิน ซึ่งเธอก็สามารถผ่านการคัดเลือก สถาบันการบินได้ประกาศรายชื่อนักศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานักบินพาณิชย์ได้ และที่สำคัญเธอเป็น1ใน2ของผู้หญิงที่สามารถสอบผ่านการคัดเลือกในครั้งนี้ และนอกจากนั้นความสวยของเธอเรียกว่าสวยมากๆ หลายๆคนทักว่าหน้าตามีความคล้ายกับใหม่ดาวิกาอีกด้วยนะ และตอนนี้โด่งดังกำลังแสดง F4 Thailand เป็นยังไงบ้าง พอรู้ว่าพี่โอลงหนังเรื่องนี้ เราก็แบบเฮ้ย จริงหรือเปล่า แต่ก็พยายามทำตัวปกติคูลๆไว้ก่อน พอเจอกันวันแรกเขินมาก พี่โอชวนคุยก็ไม่ยอมคุยกับเขา ไม่กล้าสบตา พอได้ทำงานกันเรื่อยๆ ทำให้รู้สึกว่าพี่โอไม่ใช่คนเข้าถึงยาก เป็นคนทำงานง่าย เป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงานด้วยค่ะ ตอนนี้เป็นว่าที่นักบินค่ะ ธันวาคมนี้ก็จะจบแล้ว หลักสูตรของฟ้าใช้เวลาเรียน 3 ปี เป็นการจบเบสิกเครื่องบินชั้นต้น ซึ่งการเรียนนักบินของฟ้า feel เหมือนนักบินพาณิชย์ คือนักบินสายการบินนี่แหละ ไปเรียนเมืองนอกดีกว่า ที่เมืองไทยมีข้อจำกัดหลายอย่าง ที่อังกฤษกับอเมริกาจะเปิดกว้าง เลยเป็นจุดเริ่มต้นไปเรียนที่อังกฤษก่อน แล้วตารางงานของหนังเรื่องนี้ไม่ได้เลยย้ายหน่วยกิตไปที่อเมริกาแทน ลำดับต่อไปคิดว่าคงมาเรียนต่อที่เมืองไทย เป็นเครื่องใหญ่คือสายการบิน ยากสุดคือตอนที่ต้องขับไป 4 ชั่วโมง และขับกลับอีก 4 ชั่วโมง คือขับข้ามรัฐไปคนเดียว นักบินจะได้เงิน 60,000 บวก 30,000 ค่าเบี้ยเลี้ยง ในขณะที่ไตพอตจะมีเพดานสูงขึ้นมาที่ 160,000 ถึง 180,000 บาท